ครับ มาคุยกันเช่นเคยครับวอประตูอัตโนมัตินะครับ วันนี้เข้ามาหมู่บ้านยางงามจังหวัดตรัง ครับ มาติดระบบประตูอัตโนมัติให้บ้านของพรรคพวก ครับ เช่น อ่าอันนี้สุด อันนี้สุดคือระยะนี้ปรับตั้งได้นะครับ ปรับตั้งได้จะให้ห่างจะให้แคบ ปรับตั้งได้ด้วย limit นี่ก็คือ limit เราปรับตั้งได้หน้าหลัง ปรับตั้งได้ครับ limit หน้าหลังสั่งปิดสั่งเปิดด้วย limit แม่เหล็ก ปรับตั้งได้ระยะห่าง เอาเปิด อ่า จะเอาแค่ไหนปรับตั้งได้ด้วย limit ครับ หัวประตูอัตโนมัติครับ มีสาขาตรังและภูเก็ต นะครับ สนใจติดต่อนะครับ ติดต่อศูนย์ เก้า หนึ่ง อ่ามอดเปิด หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สาม สาม ครับ คุณเจ้าของบ้านใจดี คุณเจ้าของบ้านก็หล่อใจดี ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามชม และ สนใจติดต่อนะครับ สวัสดีครับ